จะเชื่อผมเถอะผมไม่ได้โม้
คุณอย่าเลยเอาจริงเลยไหมอยู่ตรงนั้นเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้ว ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน เชื่อไหม ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
ไม่ใช่ไม่โม้
นี่ อุ้ยฟักทอง ฟักทองแตงโมเชลหัวยิ้ว
เฮ้ย บิดเหรอ
ปิดไลท์ไม่มี จะปิดแตงโมแล้วก็ผมว่าอีกอย่าง
เป็นไรอ่ะนะ
ฟักแตงแตงโมเชลหัวยิ้วไง
ไม่ตายเลย
โอ้ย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 ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ต้องทำ
จะเต็มแล้วโอ้ย ใส่เข้าไป
นั่นไง
ใส่เข้าไปอีก นี่9 10โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห ก้อนมาเริ่มโคตรใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้โห ฝนมาตกตอนนี้ด้วยแย่มากเลย ทำไงดีเนี่ย ผมชอบตอนฝนตกเลยนะ ฝนตกมันจะดีตรงไหนมา
ดูไป
นอกจากทำให้เราแย่กับแย่
โอ้ฟ้าผ่าเลย
ต้องไปจิกน้ำมันแล้ววะ น้ำมันตรงนั้นอะ เห็นไหม
เอ
นี่ขโมยก่อนเลย ขโมย กลับบ้าน
คุณรู้สึกเหมือนผม
อะไรอะ
แมท
มันเน็ตก็ดีอยู่นะ อะไรของคุณอะ แมประเบิดเหรอ หรือเน็ต
เน็ตไม่ดี
ไม่ดีเข้าใจได้
ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าคุณไปส่งให้ผมเว้ย เอ้ย ไม่มีไม้แล้วเหรอ ไม้จะหมดแล้ว
แล้วคุณ
ไม่ดิ ไอ้นู่นจะหมดแล้ว ไฟอะ แล้วประเด็นก็คือ
ลูกกวาง
เช็ดใครโดนหมากวางไรวะ
ตาเหลือง งานต่อยไหม
กวางตาสีอะไร
สีแดง
มันหิวไม่ใช่อะไร เขาให้อภัยเขาได้เขาหิวเฉย
กินลูกเอง
เฮ้ยอยากกินลูกอยากกินลูกอยากกินลูกลูกเจ็บลูกเจ็บนี่ใส่ อึไปเลย นี่ โอ้ย
ที่ลูกขาเปีย แล้วคุณดูดีลูก
โอ้โหไม้สูง
เกิดลูกมาคนละสายพันธุ์กันเหรอ
ลูกสายพันธุ์อะไร
ก็ดูอ่ะไอ้
ชิวาว่าเหรอ
เกิด เขาอันนี้เหลืองผิวเหลืองผิวเหลืองไอ้นี่ผิวขาวหลอน
รู้ได้ไงอ่ะ ไม่เห็นรูปมาก่อนเลย
ผมจำได้ มันผิวสีขาวผู้หญิง
มันเป็นนูบหรือเปล่า
คนสุดท้ายเป็นผู้หญิงผิวสีขาว
คุณไม่เห็นรูปว่านูบตัวสีเหลืองนะ
ครับผม
นูบตัวออกตรงเหลืองเขาอาจจะเป็น บรรพบุรุษนูบก็ได้นะ
เฮ้ยผมเมื่อกี้ผมเสียงหิงว่าผมกลัว
ผมซื้อเตียงไปแล้วอะเตียงนี่มันก็ เพิ่มวันได้เยอะเหมือนกันนะคนนะเพื่อผมไหมถ้าผมซื้อเตียงไปอีกอะ อุ้ยผู้ช่วย ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ดีกว่า
ผมไม่มีตังค์
ผมมีตังค์อยู่
โอเค
แล้วเจ้าของโอเคข้างหน้า เราไปซื้อของแล้ว ช้อปปิ้งกลางป่านี่แหละ
ช้อปปิ้งที่ลาซาด้า
ช้อปปิ้งลาซาด้า เขาไม่สปอนเซอร์ผมหรอก แต่พูดไปงั้นละ มานี
ที่
่ โอ้ยมาเอาไอ้ตอนนี้เนี่ยหนาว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 
เปิดแล้วใช่ไหมครับพี่
โอ้ยโอ้ยหนาวหนาว อุ้ยช่วยผมแข็งผมกำลังจะแข็ง เออ โอ้ยมันอยู่ในนั้นก็ไม่รู้อะ
พี่มานี่มา ดู
เอ้า เฟอร์นิเจอร์ผมหาย
ไม่คุณมันอยู่ซ้อนกันเลย
ซ่อนไหนอะ
มันอยู่ในช่องเดียวอ่ะ
ไม่เฟอร์นิเจอร์ผมไปไหน
แล้วคุณก็เปิดกดดูสิ คุณซื้อยัง
คลัง item ไม่มีนะ เฮ้ยไอ้นี่บิดเงินเหรอ
เรียกมันต่อยนะ
เฮ้ย นี่บิดว่ะ นี่บิดอย่างนี้พี่สู้กับผมบ่
ต่อยแล้วนะ ไหนของคุณ
มันบิดเงินผมอ่ะ
ไม่เชื่อไหน
อ๋อมันไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมโดนอะไรไม่รู้ช่วยผมด้วย ช่วย